พออาหารนิ่งเนี่ยรสชาติวัวก็จะนิ่ง เพราะว่าทั้งสายพันธุ์ทั้งอายุเนี่ยเราคุมมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เหลือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องคุมก็คือเรื่องอาหาร แล้วก็แม้กระทั่ง
วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่เลย โรงงานอาหารของลุงเชาวน์ฟาร์มค่ะ เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเล่าให้ฟังหน่อย มันใหญ่มาก มันมีอะไรบ้างคะในนี้
ไม่ใหญ่แล้วครับ อันนี้เป็นโรงอาหารใหม่ของเราเราตั้งใจที่จะอัปเกรดนะครับจริงๆโรงอาหารเดิมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะพื้นที่เปิดโล่งบางทีเราเจอปัญหาเรื่องนกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะปิดแล้วก็ตัวเครื่องจักรเนี่ยจากเดิมที่กึ่งอัตโนมัตินะฮะระบบใหม่เราก็จะเป็น automation เต็มรูปแบบ
ค่ะ
ก็คือ จริงๆคนเดียวเนี่ยเราก็สามารถ run เรื่องอาหารได้ทั้งฟาร์มเลย
ใช้คนแค่คนเดียว
ใช้คนแค่คนเดียวนะฮะเพียงแต่ว่าโดยสถานการณ์ปกติเนี่ยก็อาจจะสัก 2-3 คน ซึ่งเราก็จะ standby ไว้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เราต้องการที่จะปรับปรุงคุณภาพอาหารให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าในแง่ของความสม่ำเสมอหรือว่าสูตรอาหารเนี่ยแต่ละครั้งความสำคัญหัวใจมันอยู่ที่เครื่องจักร
ค่ะ
เพราะว่าใช้คนผสมเนี่ยยังไงก็มีความคลาดเคลื่อนนะฮะ
มันเบี่ยงมันไม่สม่ำเสมอได้
ใช่ครับซึ่งอาหารที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าพออาหารนิ่งเนี่ยรสชาติวัวก็จะนิ่งเพราะว่าทั้งสายพันธุ์ทั้งอายุเนี่ยเราคุมมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เหลือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องคุมก็คือเรื่องอาหารแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องข้าวโพดเนี่ยเราก็ต้องการที่จะทำเองบดเองนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ง่ายกว่าเวลาที่เราซื้อมาเป็นเม็ดนะฮะ
อืม
แล้วก็คืออะไรเราทำได้เราก็พยายามทำให้มันที่สุดนะฮะยังไงเนี่ยผมเชื่อแน่นอนว่ามันสะท้อนลงไปที่รสชาติเนื้อแน่นอน
อืม
นะฮะซึ่งวันนี้คือผู้บริโภคอาจจะยังไม่ค่อยเก็ตไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยแต่พอเขาบริโภคเนื้อเราไปนานๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะจำได้เนื้อเรานิ่งนิ่งมากนะครับ
ตอนนี้ก็จริงๆโรงอาหารเนี้ยก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการทำให้มันเรียบร้อยสมบูรณ์ถูกไหมคะ
ครับคือตอนนี้เราโจทย์เป็นมีโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้อนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะเป็นลักษณะมาตรฐาน GMP นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะยืนยันว่าอาหารที่ใช้ในฟาร์มเนี่ยเป็นโรงงานมาตรฐานนะฮะระดับ GMP
อืม
ซึ่งจะทำให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเข้าใจง่ายขึ้นนะฮะจากเดิมเราก็ทำอยู่แล้วแต่ก็แค่ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างแค่นั้นเอง
อืม ค่ะใช่มีการรับรองด้วยระบบ
นะฮะ ครับ
GMP เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะทำให้มันถูกจับต้องได้ง่ายขึ้นเนาะนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าอาหารวัวจริงก็มีแค่อาหารข้น
อืม
ก็คือตัวนี้แล้วก็อาหารหยาบเนี่ยเราก็ปลูกเองนะฮะเรามีทีมของเราเองเราควบคุมได้นะฮะซึ่งต่อไปเนี่ยทุกอย่างมันนิ่งหมดเนื้อมันก็ต้องนิ่ง
ใช่
นะฮะ
นะคะก็คือเราควบคุมปัจจัยตั้งแต่ต้นทางมาแล้วยันระหว่างทางก็คือตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับเราเป็นเกษตรกรก็จริงแต่คือเราก็ต้อง
ใช่ไหม
ใช้รูปแบบอุตสาหกรรมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาตรฐานแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยผมคิดว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ
ผู้บริโภคเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องคุณภาพเนี่ยสูงกว่าเดิมข้อมูลต่างๆเนี่ยก็หาง่ายขึ้นนะฮะสมาร์ทโฟนมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะฮะ
ค่ะ เขาสามารถรับรู้ที่มาที่ไปของมันได้ตลอดระยะเลย
ใช่ครับใช่ครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าอาจจะยังไม่รู้นะฮะแต่อนาคตเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราเสนอคุณภาพที่สม่ำเสมอและต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะกลับมาหาเราเองนะฮะเราไม่ได้ทำไปเพื่อความเท่หรือว่าอยากดังมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆนอกจากที่จะทำระบบมาตรฐาน GMP แล้วเนี่ยเรื่องของมาตรฐานฟาร์มของที่ลุงเชาวน์ฟาร์มเนี่ยมีไม่น้อยเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยเล่าว่ามีอะไรบ้างตอนนี้
ครับ ครับตอนนี้ที่ฟาร์มเนี่ยก็เป็น GAP นะฮะก็คือเป็นมาตรฐานฟาร์มนะฮะแล้วก็ในส่วนของเรื่องอาหารเนี่ยก็คือ1ปลอดสารเร่งเนื้อแดง
ค่ะ
เราไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง 100% นะฮะ
เป็นฟาร์มปลอดสารเร่งโดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับแล้วก็เป็นฟาร์มปลอดโรคนะฮะก็คือปลอดโรค FMD หรือโรคปากเท้าเปื่อยนะฮะทีนี้ในเรื่องรายละเอียดอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีใบแต่เราปลอดมานานแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นยูเรียเราไม่มีการใช้ปุ๋ยยูเรียในอาหารสัตว์
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแล้วเราไม่มีใช้ตัวที่เป็น product จากสัตว์อย่างเช่นกระดูกสัตว์หรือว่าปลาป่น
ค่ะ
เราไม่มีการใช้เราเป็น plant protein 100% นะครับแล้วก็ในเรื่องของยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่มีการใช้ในสัตว์ถ้านอกจากว่าสัตว์ไม่สบายก็อาจจะมีการรักษาด้วยปฏิชีวนะแต่เรามีระยะ withdrawal period ก็คือ
หยุดยา
1 เดือน ใช่ครับเรามีระยะเวลาหยุดยา1เดือนเพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้ว่า
ระยะหยุดยา
เนื้อที่มาจากบริษัทลุงเชาวน์ฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยตรวจสอบได้
อ่าฮะ
แล้วก็นิ่งครับผม
ค่ะสุดยอดมากๆนะคะคือต้องบอกว่าที่เนี่ยมาตรฐานถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยถือว่าสูงที่สุดเท่าที่มีในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะในส่วนของการปลอดสารเร่งเนื้อแดงหรือว่าแม้แต่กระบวนการที่เป็นเรื่องของการทำอาหารต่างๆปลอดยูเรียปลอดยา
ครับ ครับ
นะคะอันนี้คือเราทำให้มันเกิดคุณภาพที่สูงที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะในส่วนของอาหารในการเลี้ยงวัวดังนั้นใครที่บริโภคเนื้อวัวจากที่ลุงเชาวน์ฟาร์มก็มั่นใจได้เลยนะคะ
ครับ
มาสู่ช่วงแวะแชร์แป๊บ วันนี้เรามีวิตามินและแร่ธาตุรวมสำหรับโคนมและโคเนื้อมานำเสนอค่ะ มีทั้งสูตรทั่วไป DK Dairy Premix และสูตรพรีเมียม สูตร Premix Cattle ใครสนใจติดต่อผ่านทางช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวลองถามกันดูว่าสมมุติว่าหลายๆคนเนี่ยที่เลี้ยงวัวอยู่เขามองภาพในอนาคตว่าโคเนื้อเนี่ยมีทิศทางที่ดีหรือเปล่าอีกประมาณสัก 5-10 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้ยเห็นว่ายังไงมั่ง
ผมก็ยังผมชอบฟัง